สำหรับผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานและความสามารถของนักเรียนเรียนคอร์สซอยทรงผมแฟชั่นนะครับ โดยตรงนะครับ จาก ชลบุรีนะครับ ผ่านการเรียนได้ 4 วันกับการตัดซอยทรงผมแฟชั่นทรงที่ 2 ของเขา หัวหุ่นคนจริงทรงแรกนะครับขอด้านข้างหน่อย ลักษณะรูปทรงจะเป็นลักษณะ shape ยาวนะครับ shape ยาวสไลด์หน้า เน้นความผิวลายเส้น ความเป็นธรรมชาติ ความส่วนเว้าส่วนโค้งด้านหลังด้านข้างนะครับ นักเรียนคนนี้จะเป็นลักษณะคอร์ส เรียนการ ความเป็นมืออาชีพ ความคล่องตัวนะครับ และเรียนถึง ration course cut นะครับ ขอด้านหลังหน่อย ปัดมาให้หมดเลย จะให้ดูลักษณะของการซอยนะครับ ความผิวลายเส้นที่เขาได้ทำนะครับ ซึ่งค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ขอด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ปัดมาด้านหน้า โอเค นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการเป็นช่างทำผมมืออาชีพโดยใช้เวลาเรียนไม่เกิน 3 เดือน ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ สถาบันสอนออกแบบทรงผมแฟชั่น โดยตรงพัณขศิลน์นะครับ หรือโรงเรียนเสริมสวยพัณขศิลน์นะครับโคราชที่เดียวไม่มีสาขา ติดตามผลงานและความสามารถของนักเรียนได้ทาง www.facebook.com/inw.pankasin หรืออีกช่องทางคือ YouTube Search เทพกรรไกรประเทศไทยนะครับ เรียนไวทำได้จริงนะครับ จบแล้วสามารถประกอบอาชีพได้แน่นอนนะครับ โอเค ปัดผมด้านหน้านิดนึง ผมบังตา ปัดขึ้นไปเลยปล่อยลงมานะ พอ โอเค นะครับ